ค่ะวันนี้มาเจอกัน Day สาม อยู่กับเพื่อนๆนี่ค่ะ เพื่อนๆฉันเต็มร้านแล้วค่ะ
ไม่เอา
เดอะฟออีลาวา
ตอนนี้นะคะเราเลทตอนนี้นะคะเราเลทตอนนี้นะคะเราเลทแล้วคุณชั่วโมงคะ
ซื้อไอติมก่อน
The Floor is lava.
เฮ้ยซื้อไอติมก่อนไอ้ด้า
พูดดิ พูดดิ พูดดิ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะวันนี้เราจะมาเล่น The Floor is Lava ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปดิ เหนื่อยว่ะ กูยังไม่ มันรีบเดินเกินอ่ะกูตามไม่ทันอ่ะ
เราฟออีลาวาห้าสี่สามสองหนึ่ง เราฟออีลาวา ยังไม่หยุดเหรอไม่มี สอง ไก่ชิ้นหนึ่งแบ่งกันสิบสามคน
ได้เรียงแค่นั้น
ห้าสี่ สามสอง
ว้ายปักสิง เสื้อติดมีอันนั้นติดไหม
นี่จะมาเขียนหลัง ให้ทายว่านี่รูปอะไร
กิ้งก่าที่มีแล้วผู้ว่า
อันนี้ไม่อะไรเลย อันนี้แบบ อันนั้นอะไร
ติ้ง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 
มีอย่างเล็กน้อยมีอย่างเล็กน้อย เจ็บหรือเปล่า เฮ้ยเขียนเข้ามา
ขวดตั้งแม้แต่ขวดเดียว ครูสิริพรจะสอนเต็มเวลา แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ก็ไม่เต็ม
จะเข้าอ่ะอ่ะ
ถ้าถ้า
ถ้าขวดตั้งครูจะ
จะเข้าเออ
สอนเต็มเวลานะ
สองสาม อ่ะ ถ้าขวดตั้งครูสิริพรจะเปิดทีวีไม่ได้ โอ๊ยอ๋อแต่เปิดไม่ได้ไง เปิดไม่ได้
ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
กี่โมงแล้ว
ไม่รู้เออ เกือบหกโมงบ๊ายบาย
ตอนนี้จะกลับบ้าน แล้วก็โคตรหนาวอาจจะได้นอนโรงเรียน
คือ คือหนาวเกินนะบางที
โคตรหนาว
อาชีกินอะไรคะ ไปเอาเอาเสื้อเลือดหน้าออกมาดิ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเออกินบ่ได้แต่เด้อ
เออบ๊ายบาย